Test and go to hospitel แค่เอากลับมายังไม่พอยังต้องเลิกกักซ้ำซากคนตรวจโควิดเป็นบวกด้วย คิดเล่นๆว่าคำว่า test and go เนี่ยอาจจะเป็นคำย่อนะครับ ชื่อจริงของเขาอาจจะเป็น test and go to hospitel เป็นคำแฝงที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเรา เพราะว่าบางทีคิดเล่นๆว่าตั้งแต่มีโอมิครอนนะเขาอาจจะไม่ได้คิดมาก่อนหรอก แต่พอมีโอมิครอนปุ๊บเนี่ยการเอา test and go รอบนี้ที่ถ้าเอากลับมาได้จริงเนี่ยจะไม่เหมือนของเดิมอีกต่อไป เป็น test and go ที่มีความเสี่ยง ความเสี่ยงที่จะถูก test แล้วสุดท้ายต้อง go to hospitel ก็เคยพูดในหลายข่าวแล้ว แต่ขอทวนอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไมถึงมีความเสี่ยง เพราะว่าโอมิครอนเนี่ยแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้น เขาอาจจะสบช่องเห็นโอกาสตรงนี้หรือเปล่า เคยพูดตัวเลขแล้ว คนที่เข้าไทยเนี่ยหลังจากมีโอมิครอนนะครับ มีการตรวจโควิดแล้วเป็นบวกเนี่ยถึง 3.4% นั่นก็หมายความว่านั่นคือความเสี่ยงของเรา ว่ามีโอกาส 3.4% ที่ตรวจแล้วจะเป็นบวก แล้วก็จะต้องทั้งสูญเสียอิสรภาพ สมมติใครโชคร้ายมากัก AQ แล้วตรวจเจอเป็นบวกปุ๊บไอ้ที่กักมาไม่นับ แล้วก็ต้องไปต่อที่โรงพยาบาล 10 หรือ 14 วันขึ้นอยู่กับความใจดี แล้วก็แน่นอนต้องจ่าย ถ้าเป็นคนไทยอาจจะจ่ายหรืออาจจะไม่จ่ายก็ไม่แน่ เขาบอกว่ามีสิทธิ์รักษาแต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจ ส่วนต่างชาติเขาก็อ้างว่าต้องให้ประกันจ่าย แล้วที่เคยมีคนเล่าให้ฟังซึ่งไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าก็คือ ตอนที่ตรวจเป็นบวกปุ๊บเนี่ย ตอนแรกก็คือจะโทรมาก่อน แจ้งว่าตรวจเป็นบวกปุ๊บ แล้วตอนมารับตัวเนี่ย มีชุดสีกากีตามมาด้วยทำไมก็ไม่รู้ กลัวจะหนีหรือยังไง คนเห็นก็ตกใจเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาเอา Test and Go กลับมา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ปรับ หรือไม่ผ่อนคลายนโยบายนี้นะ รับรองจะมีปัญหาอีกแน่ๆ มีปัญหาเพราะว่าขนาดตอนนี้นะ มี Test and Go คนที่ยังเข้าได้เนี่ย ก็คือคนที่ตกค้างอะนะ ที่ขอ Thailand Pass ไปตั้งแต่ก่อน 22 ธันวาเนี่ย แค่เฉพาะกลุ่มนี้เข้ามาเนี่ย มกรานะครับ 1-18 มกราตรวจเจอเป็นบวกไป 4,000 กว่าคนแล้ว หมายถึงว่ารวมทุกกลุ่มอะนะ ถ้าอย่างนั้นมีคนเข้ามาประมาณแสนกว่าคนเนี่ย แค่แสนกว่าคน แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่ตกค้างอย่างที่บอกเนี่ย ยังเจอตั้ง 4,000 กว่า แล้วถ้าเกิดว่าเปิด Test and Go จริงๆ จังๆ เนี่ย มีเข้ามามากกว่านี้อีกหลายเท่าเนี่ย คงจะตรวจเจอโควิดที่ตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ย คงจะเจอเป็นหมื่น ก็รวยแย่เลย แล้วยิ่งมีข่าวที่อ๊อฟเคยพูดไปแล้วด้วยเหมือนกันว่าโรงแรมต่างๆ เนี่ย ทั้งที่เคยเป็นโรงแรมกักตัว หรือโรงแรมเฉยๆเนี่ย มาต่อคิวขอเข้า hospitel กันใหญ่เลย hospitel มันเกิดขึ้นเพราะว่าโรงพยาบาลเขามีพื้นที่จำกัด แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงมากด้วย ถ้าคนจำนวนมากๆ แล้วจะมากักโรงพยาบาลกันหมดนี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยแตกสาขาออกมาว่างั้นให้โรงแรมละกัน คือเขาไม่อยากชดเชย ฉะนั้นโรงแรมพวกนี้ก็มาต่อคิวกันเป็น แล้วเกิดว่าถ้ารับลูกค้าในประเทศก็ได้เป็นตายตัว ก็คือหัวละเท่าไหร่ 500 หรือ 1,000 หรืออะไร แต่ถ้าเกิดว่ารับลูกค้าต่างชาตินี่แหละ ได้เยอะเลย ก็คือถ้าเป็นคนไทยในประเทศทั่วไปมาได้ยินเอาพูดเนี่ยว่าถ้าตรวจเป็นบวกเนี่ยต้องเลิกส่งไป hospitel เนี่ยเขาก็จะตื่นตกใจกันใหญ่เลยเอ้าตรวจไม่เป็นบวกแล้วไม่ส่งไปรักษาแล้วจะให้ยังไงจะเข้าไปแพร่เชื้อในประเทศหรือยังไง ก็คิดว่าคนพวกนี้เขาคงจะฝังใจกับโควิดจนขึ้นสมองเพราะว่าโควิดเนี่ยมันปรับรุ่นลงเรื่อยๆเหลือแค่โอมิครอนซึ่งความรุนแรงไม่ต่างกับเชื้อหวัดธรรมดา ฉะนั้นตอนนี้ไม่มีความหมายแล้วกับการที่จะต้องทำแบบเดิมๆคือเราอาจจะเคยชินมามากเกินไป อยู่กับวิธีการแบบ กลายเป็นขนบธรรมเนียมโบราณไปแล้วว่าจะต้องถ้าตรวจแล้วเป็นบวกจะต้องกักตัวหรืออะไรอันนั้นมันสำหรับรุ่นแรก ซึ่งจริงๆในความคิดออฟเนี่ยรุ่นแรกมันก็ไม่ได้แรงมากเลยด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นเราพ้นรุ่นนั้นมาแล้วเรามาเจอรุ่นอ่อนแล้วฉะนั้นต่อให้ไปแพร่เชื้อใส่ก็ไม่ได้มีความหมายใดๆถ้าเกิดมีคนถามว่าเอ้าหมายความว่าเธอนี่ไม่ต้องการให้ test เลยเหรอ หมายถึงว่าเข้ามาไทยก็ไม่ต้อง test แล้ว คือก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ test นะแต่จริงๆต่างประเทศเขาก็ไม่ทำแล้ว อังกฤษก็ไม่ทำแล้ว test ก่อนบินแล้วเผลอๆ test หลังเข้ามาในประเทศเขาก็ไม่ทำแล้ว เม็กซิโกเคยพูดไปแล้วตอนนี้ไม่ต้องตรวจเลยด้วยซ้ำไม่ต้องฉีดวัคซีนเลยก็ให้เข้าเขาไม่กลัวกันเลยแล้วเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตทั้งประเทศแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดเรายังจะพยายามรอบคอบอยู่เนี่ยก็คือแค่ตรวจก่อนบินเท่านั้นแล้วก็พอเข้ามาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วหรืออย่างมากก็คือที่เราเคยคิดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำก็คือตรวจ ATK ที่สนามบินอีกหนึ่งรอบจบ แล้วก็ถ้าเอาตามอังกฤษเนี่ยก็คือเดี๋ยวก็หาว่าอันนี้อีกอังกฤษเขาติดโอมิครอนกันทั้งประเทศเป็นแสนๆคนแล้วจะไปเอาแบบเขาหรือนี่แหละครับคือการฝังใจมากเกินไป คือต่อให้เชื้อมันจะแรงหรือมันจะไม่แรงเราก็จะทำแบบเดิมเพราะเราเนี่ยกลัวจนขึ้นสมองไปแล้ว เหมือนโควิดเนี่ยมันเป็นยี่ห้ออาถรรพ์ต่อให้เป็นแบบเจือจางแค่ไหนเนี่ยคือของเดิมอาจจะเข้มข้นนิดนึงแต่รุ่นแรกๆหรือจนถึงรุ่นเดลต้าเนี่ยอาจจะมีความเข้มข้นอยู่นิดนึงแต่ว่าพอมารุ่นจางแบบว่าเจือจางมากไม่ต่างกับน้ำเปล่าอย่างโอมิครอนเนี่ยกลายเป็นว่ายังคงกลัวไม่ต่างกับรุ่นแรกๆเลย และนี่แหละครับคือทำให้เขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครนะสบช่องในการทำธุรกิจกักตัว อาศัยความกลัวของผู้คนนั่นแหละก็อย่างที่บอกครับต้องแบ่งเป็น2ค่ายในประเทศ พอโควิดพุ่งทีไรปุ๊บเนี่ยคือโรงแรม hospitel อย่างที่บอกนะก็แบ่งเป็น2แบบว่ารับคนในประเทศได้ชัวร์ๆแต่ได้น้อยแต่ได้ชัวร์พวกนี้อาจจะไม่ได้ต้องมาตรฐานสูงมากแต่พอ hospitel ที่รับคนที่มาจากต่างประเทศมาตรฐานอาจจะสูงหน่อยนึงแต่จะได้เยอะได้เยอะกว่า แล้วทีนี้คือถามว่าสมมุติว่าคนในประเทศที่เขาบอกว่ามีสิทธิ์การรักษาเนี่ยก็แสดงว่าก็จะต้องซึ่งหลังๆเขาก็ให้กักอยู่บ้านนะแต่ถ้าเกิดใครต้องเข้า hospitel จริงๆก็คือจะได้สิทธิ์การรักษาแล้วก็เราก็ไม่แน่ใจว่าการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยโปร่งใสแค่ไหนอันนี้คือในกรณีคนในประเทศแต่ส่วนคนที่มาจากนอกประเทศอันนี้แหละทั้งที่อย่างที่บอกครับมันเป็นรุ่นที่เจือจางมากแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำแบบรุ่นแรกๆแต่ยังคงดื้อดึงจะทำอยู่เนี่ยแสดงว่ามีเหตุผลแฝงแน่นอน ต้องย้ำก่อนเอาไม่ได้พูดถึงใครนะแค่ให้เห็นภาพว่าคิดดูแล้วกันมันเป็นอะไรที่หวานหอมมากๆคือคนในประเทศเนี่ยเขาก็มองคนที่มาจากต่างประเทศเป็นตู้ ATM อยู่แล้วเขาไม่ได้แบ่งแยกหรอกจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยกลับจากต่างประเทศคือพวกเธอมันโชคดีทั้งสิ้นฉะนั้นเนี่ยพวกเธอจะจ่ายแพงขึ้นนิดนึงหรือจ่ายแพงขึ้นมากเนี่ยมันก็เรื่องของพวกเธอแล้วก็อีกอย่างนึงคือการที่ส่งไปกักไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขาด้วยความกลัวเรื่องโควิดอยู่แล้วฉะนั้นเป็นการทำที่คนในประเทศเห็นดีเห็นงามด้วยอยู่แล้ว โอ้มันอะไรจะหอมหวานขนาดนี้ไม่มีใครตามสงสัยเลยแล้วก็เขาก็อ้างว่าอ้าวคุณจะบอกจ่ายแพงยังไงก็เดี๋ยวให้ประกันจ่าย แล้วก็สิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือตอนเนี้ยถ้ายังไม่มี Test and Go เนี่ยเรายังมีกักตัวแบบ AQ ที่ต้องกัก7วันหรือ10วันใช่ไหม ซึ่งทางรัฐเนี่ยเขามีอุดหนุนค่าตรวจโควิดให้ด้วยเฉพาะสำหรับคนไทย ซึ่งมันเป็นข่าวอะไรที่มันเงียบมากทำไมเขาจะต้องใจดีแบบเงียบๆกันขนาดนี้อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ให้ Test and Go กลับมาเนี่ยนะรัฐก็ต้องอุดหนุนค่าตรวจกันไปเรื่อยๆรู้สึกจะหัวละเป็นพันอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอ้าวอันนี้คือไม่ใช่เสียงบประมาณของประเทศหรือยังไง เอาเป็นว่าต่อให้เป็น Test and Go ก็ตามเถอะเอาคิดว่าการไม่ตรวจเลยเนี่ยดีที่สุดเพราะมันเป็นรุ่นอ่อนแล้วไง แล้วจะบอกว่าจะกลัวมันกลายพันธุ์หรืออะไรก็เอาไว้มันเป็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ แล้วถ้าใครกลัวว่ากลายพันธุ์แล้วมันจะแรงกว่าเดิมเนี่ยนะเอาคิดว่ามันยากก็ไม่ได้ว่าเป็นไปไม่ได้มันยากเพราะว่ามันเป็นรุ่นอ่อนแล้ว แล้วเกิดสมมุติว่าไปกลายพันธุ์ร่วมกับเดลต้าอ้าวคือหมายถึงว่ามันเจือจางลงต่อให้กลายพันธุ์มันก็ไม่ได้แรงขึ้นแน่ๆ ครับก็คือเอาเป็นว่าก็อยากให้แค่เพื่อนๆได้รู้ความเสี่ยงเฉยๆว่า Test and Go รอบนี้ไม่เหมือน Test and Go ในครั้งที่แล้ว วงเล็บถ้าเขายังไม่ได้ผ่อนคลายเรื่องนโยบายนี้หรือยังไม่เลิกส่งคนตรวจเจอเป็นบวกเข้า hospitel ก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องของพวกเราเองควรที่จะเข้าประเทศว่าทั้งจะต้องคุยกับประกันก่อน ว่าตกลงยังไง จ่ายไหม ต้องสำรองจ่ายไหมหรือจ่ายให้เลยหรือดูแลตัวเองให้ดีที่สุดซึ่งต่อให้ดูแลยังไงถ้าเกิดว่ามีบวกเก๊ก็แก้ไม่ได้นะ ครับก็อันนี้คือเรามีโพสต์เอาไว้นะครับใน GoNoGuide แถบชุมชนก็คือ Community แล้วก็ของ Facebook นะครับ Test and Go เนี่ยถ้าตรวจขาเข้าแล้วบวก ก็ต้องไปต่อโรงพยาบาลหรือ Hospitel คือประกันไทยอ่ะเขาจ่ายครับมีแชร์ไว้ในวิดีโอหนึ่งประกันที่ซื้อกับบริษัทของไทยนะแต่ว่าเขาจะจ่ายแบบสำรองจ่ายให้ก่อนเนี่ยคือเขาจะจ่ายให้เลยโดยที่เราไม่ต้องออกเงินเนี่ยก็คือเฉพาะกับโรงพยาบาลในเครือข่ายซึ่งเราไม่แน่ใจว่าคือทุกโรงแรมกักตัวที่เราไปพักเนี่ยเขาจะมีโรงพยาบาลคู่สัญญาอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าถ้าตรวจแล้วเป็นบวกนี้คือจะขอเปลี่ยนโรงพยาบาลได้หรือไม่ถ้าบังเอิญโรงพยาบาลคู่สัญญาของโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่ในเครือข่ายของประกันอันนี้เราไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้ไม่ใช่โรงพยาบาลในเครือข่ายเนี่ยประกันไทยเขาก็บอกว่าก็ให้สำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็เอาเอกสารพวกใบรับรองแพทย์กับใบเสร็จค่าไอเนี่ยคือต้องมาจากโรงพยาบาลเท่านั้นนะบางทีกักใน hospitel แล้วเขาออกมามันหัวไอใบรับรองนี่มันไม่ใช่โรงพยาบาลก็ไม่ได้นะ เขาก็จะจ่ายแต่เราต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเอาเอกสารมาเคลมทีหลังอันนี้คือประกันไทยนะครับแต่เกิดประกันต่างประเทศซึ่งเราไม่รู้นะ บางคนสำรองจ่ายไปก่อนบางคนเป็นแสนแล้วกลับบ้านไปสวดมนต์ขอให้ประกันคืนด้วยเถิด <laughs> ประกันต่างประเทศเนี่ยก็ถามให้ดีว่าถ้าไม่มีอาการคือยังไง คือตรวจเป็นบวกแล้วไม่มีอาการแต่อย่าลืมว่ากระบวนการรักษาคนไม่มีอาการของไทยไม่เหมือนกับต่างประเทศ ดังนั้นถ้า Test and Go กลับมาต้องเลิกนโยบายบังคับไปต่อโรงพยาบาลหรือ hospitel ด้วย แล้วให้กักตัวต่อในโรงแรมที่เราจองมาเหมือนเดิมโดยไม่ต้องมีค่าหมอค่ายาเพราะไม่มีอาการ บางทีค่าโรงแรมเนี่ยถ้ากักต่ออาจจะไม่ได้แพงมากแต่มันแพงเพราะว่าค่าหมอ ค่าพยาบาล ค่าเครื่องนู่นนั่นนี่หมอไม่มาเจอตัวแค่ video call video conference ก็ฟาดไป 1,000 ถึง 1,500 ต่อครั้งแล้ว พยาบาลไม่ได้ดูแลอะไรมากแค่มาวัดความดันหรือโผล่หน้ามาแป๊บๆก็อาจจะ 1,500 แล้วเหมือนกัน คือต่อวันนะครับไม่ใช่ต่อทั้งหมดนะ ถ้า Test and Go กลับมาแล้วยังคงนโยบายเดิมเราก็คงต้องยอมรับความเสี่ยงเองว่าถ้าบวกแล้วจะได้ไปไหนจ่ายเท่าไหร่ฉะนั้นก็ถือว่าเป็น Test and Go แห่งความเสี่ยง Test and Go to Hospital แล้วก็เราก็ยังไม่ชัดเจนเลยว่าเขาบอกว่าคนไทยรักษาฟรีเนี่ยจริงหรือไม่มีคนเคยมา confirm เหมือนกันแต่ในขณะที่อีกคนนึงก็ซึ่งก็คนไทยเหมือนกันก็บอกว่าโรงพยาบาลละมั้งบอกว่าถ้าอยากอยู่ดีหน่อยก็คือเขาจะออกให้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็ต้องจ่ายเพิ่มเอง ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเราเอาแบบฟรีเนี่ยมันสภาพความเป็นอยู่จะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับดวง ต่อไปจะอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆบางคนที่มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องตรวจเป็นบวกแล้วถูกกักตัวต่อที่ hospitel นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกแง่หนึ่งแล้วกันเพราะว่าเราเคยแชร์ของคนอื่นก่อนหน้านี้ที่เขาโชคร้ายต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยจะมากน้อยขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนแต่ว่าเพื่อนๆบางคนก็เหมือนประมาณว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ต้องจ่ายอะไรมากนะ แต่ก็เราก็ย้ำเหมือนกับคนที่ต้องจ่ายนั่นแหละว่าอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าชัวร์หรือเปล่า ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์นะคะเพิ่งออกจากการกักตัว10วันจากโรงแรมแห่งหนึ่งที่สีลมเพราะติดโควิดช่วงปีใหม่ติดคู่กันเลยกับแฟนแฟนใช้ประกันของบริษัทอินเดียส่วนเราคนไทยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเขาไม่ได้บอกว่ากักตัวที่โรงแรมแห่งเดิมหรือว่าถูกส่งไปที่ไหน ส่วนเรื่องมีอาการไหมมีค่ะไอค่อนข้างบ่อยคุณหมอจะโทรมาถามอาการทุกวันและให้ยาตามอาการมีเอ็กซเรย์ 3-4 ครั้งตรวจไข้และวัดความดันทุกวันมีอาหารเช้ากลางวันเย็นมีน้ำเปล่าขวดใหญ่เป็นแพ็คไว้ให้ในห้องอยู่แล้วถ้าใครเบื่ออาหารที่โรงแรมสามารถสั่งแกร็บได้ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ออฟคิดสมมุติว่าถ้าไม่ต้องจ่ายจริงๆซึ่งจากตรงนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเขากักที่ไหนกักต่อที่เดิมแล้วก็ทางรัฐก็ยังจ่ายให้หรือเปล่าเพราะโรงแรมแถวสีลมก็ไม่ได้ถูกใช่ไหม แล้วทีนี้ ถ้าจำนวนคนไทยที่ว่าได้รับสิทธิ์ที่อยู่ใน hospitel ฟรีเนี่ยนะ มันเยอะขึ้นมากเนี่ยก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะโดนต่อต้านที่หลังอีกว่าหาว่าผ่านงบประมาณประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะขนาดเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยนะ รัฐเนี่ยแหละมีเรื่องของเที่ยวบินกักตัวฟรี ปรากฏว่าแค่เที่ยวบินกักตัวฟรีนั้นสุดท้ายก็ยังโดนต่อต้านและคนสุดท้ายก็ต้องเลิกไปเพราะอ้างว่าจะเอางบประมาณมาช่วยอุดหนุนเรื่องของค่าตรวจโควิดให้กับคนที่มากักตัว AQ แล้วก็การกักตัว hospitel เนี่ยออฟคิดว่ามันน่าจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการที่มีเที่ยวบินกักตัวฟรีในก่อนหน้านี้ซะอีก แถมเที่ยวบินกักตัวฟรีมันก็ไม่ได้มีได้ทุกคนนะครับต้องไปซื้อตั๋วเครื่องบินของบางสายการบินก่อนแล้วก็ต้องมาแย่งกันว่าจะได้สิทธิ์ทันหรือไม่ขนาดอันนั้นยังยกเลิกเลยและอันนี้ล่ะ ต่อมานะครับเคยทำงานที่ hospitel ปกติไม่เก็บเงินนะคะขนาดต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายยังรักษาฟรีเลยค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าเป็น hospitel ของคนในประเทศหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกครับมันแยกกันสองฝั่ง ถ้าคนในประเทศก็จะเป็น hospitel แบบหนึ่งซึ่งก็จะได้เป็นเราเคยอ่านข่าวก็คือได้เป็นแบบรายหัวแบบตายตัว ซึ่งมีโรงแรมแห่งหนึ่งยังบ่นเลยด้วยซ้ำว่าโรงพยาบาลขอลดไอ้ค่าที่ให้รายหัวเนี่ยเหลือแค่ วันละ500บาทต่อคน จากเมื่อก่อนเคยได้สัก700อันนั้นคือรับคนในประเทศก็คือได้แบบตายตัว แต่ว่าคนจากต่างประเทศนี่แหละน่าจะได้เยอะกว่าเพราะเราเคยโชว์บิลของคนหนึ่งไปแล้วที่เขาส่งมาเนี่ยวันละ 1,850 เป็น hospitel ที่อยู่แถวสนามบิน อ๋อตรงนี้เขาบอกว่าคนไข้จะได้อยู่ห้องคู่ยกเว้นแต่ว่าอยากอยู่ห้องคนเดียวถึงต้องจ่ายค่าห้องเพิ่ม แต่สามารถเบิกประกันได้ก็คือ เขาจะถามเราก่อนนั่นแหละนะครับอันนี้ออฟรู้ ว่ามีประกันอะไรหรือก่อนหรือไม่ประกันสุขภาพที่เราซื้อหรือประกันสังคมหรือสิทธิ์ของข้าราชการอะไรหรือไม่ถ้ามีก็จะให้พวกนั้นจ่ายแต่เกิดไม่มีก็จะเป็นของสุดท้ายคือของบัตรทองสปสช.จ่าย เครือโรงพยาบาลเราเป็นแบบนี้ส่วนเครืออื่นไม่ทราบแต่ไม่น่าจะต่างกันมากเพราะเป็นนโยบายจากรัฐบาลที่ให้รักษาฟรีค่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจถ้ามีแบบนี้มากๆอาจจะโดนต่อต้าน แล้วจะบอกเลยครับบอกตรงๆเลยคนที่ดีใจกับการรักษาฟรีพวกเนี้ยโดยที่เราพูดแล้วนะนโยบายมันงี่เง่ามากที่ต้องส่งคนไปรักษาเนี่ยนะ เพราะรักษาฟรีเนี่ยเงินมันมาจากใคร มาจากภาษีของคนอื่นถูกไหมเราคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ให้เสียเงินเล่น แล้วคิดหรือว่านโยบายแบบเนี้ยมันจะไม่มีเงินทอน อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าคิดหรือว่ามันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเงินไม่กระเด็นหายไปไหนเลย อันนี้อีกคนหนึ่งจำได้คนนี้เคยมาโพสต์เอาไว้ในวิดีโออื่นว่าสุดท้ายไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพราะประกันออกให้ สวัสดีค่ะคุณออฟอยากมาบอกข้อมูลไว้นะคะเราติดโควิดที่แซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตเข้ารับการรักษาที่โรงแรมกักตัวสามีมีประกันค่าใช้จ่ายรวม 54,000 ประกันออกให้ส่วนเราคนไทยไม่ได้เสียเงินนะคะใช้บัตรประชาชนใบเดียวพักที่เดียวกับสามีค่ะ สุดท้ายแล้วเราคงต้องมาแยกประเด็นนะครับ อันแรกก็คือที่คลุมเครือกันมาตลอดว่าคนไทยบอกว่ามีสิทธิ์การรักษา รักษาฟรีจริงหรือไม่โอเคตอนนี้เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นจากการที่มีหลายคนมาโพสต์ ส่วนของต่างชาติโอเคว่าประกันเนี่ยเขาน่าจะจ่ายจริงเพียงแต่ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงถึงแม้ว่าบางทีเราจะต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนก็โอเคว่าตอนหลังอาจจะได้คืนมามีโอกาสสูงที่จะได้คืนมา สมมุตินะครับว่าทั้งคนไทยที่ได้รักษาฟรีแน่ๆและต่างชาติยังไงเดี๋ยวประกันจ่ายคืนแทนแน่ๆสมมุติว่าจบเรื่องนี้ไปมันก็ยังเหลือประเด็นที่ว่าก็ต่อให้ประกันจ่ายแน่หรือคนไทยรักษาฟรีเนี่ยถามว่าแล้วเวลาที่ต้องสูญเสียไปอีกล่ะจากการที่ต้องไปอยู่พวกนี้10วันเนี่ยน่าจะใช่แน่ๆบางที่14ที่อ๊อฟเคยพูดคลิปไป อันนั้นคือเพิ่มด้วยนะครับกลายเป็นว่าอันนี้คืออ๊อฟพูดในมุมการท่องเที่ยวนะครับไม่ใช่พูดในมุมคนไทยกลับบ้านนะแต่วงเล็บคนไทยกลับบ้านบางคนก็มีเวลาน้อยนะฉะนั้นต้องมากักต่ออีกเนี่ย ก็ไม่รู้มาทำไมเหมือนกันนะมาอยู่แต่โรงแรมกักตัวสุดท้ายเหลือไม่กี่วันก็กลับบ้านไปแล้วก็กลับต่างประเทศไปแล้วแต่คนไทยกลับบ้านบางคนอยู่นานอยู่หลายเดือนหรืออยู่ชั่วชีวิตไม่กลับไปอีกเลยก็อาจจะคุ้ม ก็อาจจะไม่ว่าอะไรเขา แต่อย่าลืมว่ามันคือนโยบายที่ไม่จำเป็นในยุคของโอมิครอนย้ำในยุคของโอมิครอนถ้ายุคอื่นอาจจะมีคนมาเถียงออฟเยอะแยะแต่ในยุคโอมิครอนมันไม่จำเป็นแล้วกับการที่ต้องมาทำแบบนี้ที่ตรวจเป็นบวกแล้วต้องส่งไปรักษา แล้วก็การที่สมมุติว่าถ้าเป็นคนไทยแล้วไม่ได้เรื่องมากยอมอยู่ห้องตามที่เขาบอกแล้วเขาจ่ายให้จริงๆแต่นั่นก็คือภาษีของคนอื่นมาจ่ายให้เรา ถ้าเรายินดีกับเรื่องนี้แล้วก็สุดท้ายจะโดนเขากล่าวหาว่าพวกกลับมาจากต่างประเทศนั่นแหละมาผลาญภาษีของพวกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่าเราจะยินดีกับเรื่องแบบนี้จริงๆหรือต่อให้รักษาฟรีแต่ว่าก็ต้องเอาภาษีของคนอื่นมาจ่ายค่ารักษาให้กับเราซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นต้องรักษาอย่างที่บอกนะครับมันอาจจะดูงงมันแล้วเพราะว่ามันมีหลายมิติมากมันไม่จำเป็นต้องรักษา ที่อ๊อฟคิดว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่ามันเป็นยุคของโอมิครอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคของโควิดตัวก่อนๆออฟก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าวิดีโอนี้ก็คือแค่มาแนะนำเฉยๆว่ามีความเสี่ยงอยู่นะ 3% ก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่มันก็มากขึ้นกว่าในยามปกติแน่นอน นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ